อืม ใหม่ๆเลย อืม กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนค่ะมาค่ะพี่น้อง กินข้าวนำกันค่ะเบิ้ง ซื้อก้อยเนื้อมาอยากกินแห้ง อ่ะพี่น้อง ถุงละห้าสิบบาท สองถุง มาเบิ่งรสชาติว่ามันจะเป็นยังไงก้อยเนื้อ อืม โอ้ยแกะยากแกงสิเลยค่ะพี่น้อง อืม โอ้โห โอ้ยบักพริกเขากับแกล้ม เพิ่นให้ฮอดเลือดเด้อพี่น้อง ขอเลือดเพิ่นมานำ ป๊าด ได้หลายอยู่พ่อ ปื๊ด ได้หลายอยู่ เลือด ผู้ใดบ่กินดิบ ผู้ใดบ่กินเลือดก็บ่ต้องใส่ค่ะ ผักมาเป็นพุ่มเป็นพวงค่ะพี่น้อง มาเนี่ย โอ้ผักเขา มาบัดเนี่ย โอ้โห อลังการ พี่น้องข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวยั่วๆเฮ้ยบ่เว้าหลายใหญ่ห่างกับพี่น้องมา ซิม อืม ว้าย อือ อร่อย อืมก่อน โอ้ อืม ใหม่ๆเลย อืม หัวผา อืม มันก็เลือดตัวนั้นสัว ถุงละห้าสิบบาท อืม ผักสด อืม อื ม เราคือ อืม บ่กินเยอะเลย ไม่กล้ากิน นะ วันหยุดจะกินไปละพี่น้องเอ้ยโอ้ยแถมมัดหญ้า อืม เข้มข้น ควิก อืม มันเยอะ ผู้ใดมากินเลือดกับไส้เลือดครับพี่น้องมามันแถมมาให้ กินไปได้ดอกแต่ย่าน อืม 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 อืมผักต้องเชียวมาก อืม เลือดดู ผักเลือด ผักเลือด ว้า มาไหมอ่ะ อืม ก้อยเนื้อ อืม อืม เป็นผู้ชายมากินก้อยเนื้อ อืม โอ้ย เผ็ดบุกพริก โชว์มาแม่ เอา อืม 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 อืมเผ็ดพี่น้อง โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดนั่นเหรอ